บุญญกิริยาวัตถุคือเหตุอันเป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญ หรือวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญท่านเรียกชื่อว่าปุญญกิริยาวัตถุ อย่างทานมัยบุญสำเร็จเกิดขึ้นจากการให้ ชัดเจนนะคำพูดเหล่านี้ถ้าเราไม่คิดก็จะมองไม่เห็นแต่ถ้าเรามานึกตรึกตรองดูโอ้มันเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าเราตรึกไปดูไปรู้ไปเห็นมองให้เห็นชัดเลยว่าโอ้ ถ้าเราตรึกมองให้ลึกลงไปเลยว่า ทานะ ใหม่เนี่ยทานะแปลว่าการให้มยะแปลว่าความสำเร็จทานะใหม่บุญสำเร็จจากการให้ เนี่ย เป็นบุญข้อหนึ่ง เป็นเครื่องฟอกจิตคนที่ไม่เคยเสียสละแบ่งปัน มันเหมือนน้ำใส แต่ว่ามันเน่าเนี่ยน้ำเน่าส่วนมากจะเป็นน้ำที่นิ่ง น้ำที่ถ่ายเทส่วนมากเป็นน้ำที่สะอาดนะ จิตใจของเรานี้ถ้าเกิดว่าไม่เคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในการจำแนกแจกทาน ใจของเราจะมีความตระหนี่ จิตใจจะเป็นคนคับแคบนะ ที่โบราณท่านบอกว่าอยากรวยต้องพากันให้ทาน อยากสวยต้องพากันรักษาศีล อยากดีมีปัญญาต้องศึกษาธรรมะฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรม อยากรวยต้องพากันให้ทาน หมายความว่า คนให้ทานนี้ถ้าเราจะมองในด้านแง่รูปธรรมอย่างเดียวแล้ว คนให้ยิ่งให้ก็ยิ่งหมดยิ่งเปลือง นะหมายความว่าให้มากมันก็หมดมากวัตถุสิ่งของข้าวของเงินทอง ยิ่งให้ไปมากมันก็หมดมาก แต่เมื่อมามองดูทางด้านจิตใจแล้ว เป็นความเจริญทางด้านจิตใจยิ่งให้ยิ่งได้รับความบันเทิงใจ ยิ่งให้ยิ่งไม่อิ่มไม่เบื่อไม่หน่ายในการให้ ให้แล้วอยากให้อีกนั่นเขาเรียกว่า ใจมันรวยความดี ใจมันรวยความดีให้ไม่มีที่สิ้นสุดอันนี้วิบากผล มันจะสะท้อนให้เราได้มองเห็น คนที่ยินดีในการให้ยินดีในการจำแนกแจกทานในใจกว้าง ทัทธมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ของอันเป็นที่รักย่อมได้ของอันเป็นที่รัก เวลาเราไปให้ข้าวให้ของใครเขาก็กล่าวขอบคุณเราให้ศีลให้พรเราเราก็ได้ความสบายใจ เราให้วัตถุสิ่งของเขาแต่เราได้รับความสบายใจ เหมือนเราไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการเปรียญสร้างกุฏิเป็นที่พักอาศัยของพระเจ้าพระสงฆ์องค์เณร เมื่อว่าโดยในด้านรูปธรรมแล้วเหมือนกับว่าเราได้ไป ให้วัตถุสิ่งของให้ข้าวให้ของแก่พระเจ้าพระสงฆ์องค์เณร แต่เมื่อว่าโดยด้านนามธรรมทางด้านจิตใจเรากำลังสร้างวิมานให้แก่จิตใจของเราเอง เมื่อเราระลึกนึกถึงทานกุศลที่ตนได้กระทำไปโอ้มันปลื้มอกปลื้มใจนะญาติโยมนะลองนึกให้ดี คนที่ให้ไปแล้วใจไม่อิ่มใจไม่เบื่อในการให้ปลื้มอกปลื้มใจนี่เขาเรียกว่า มันเป็นที่พึ่ง ที่พักแรมทางด้านจิตใจ เราสร้างวัตถุนะมันเป็นวิมานทางด้านจิตใจของบุคคลผู้กระทำ ระลึกนึกถึงสิ่งที่ตนกระทำไปแล้วมันเกิดความปลื้มอกปลื้มใจสบายอกสบายใจความปลื้มอกปลื้มใจสบายอกสบายใจอันนี้แหละท่านเรียกว่าบุญนะปุญญศัพท์นี้แปลว่าเครื่องจำแนก หรือเป็นเครื่องชำระจิตใจของเรา ทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดความสะอาด เกิดความสว่างเกิดความสงบใจ มันเกิดความบันเทิงนะเรามาดูหลักของบุญที่ท่านกล่าวเจตนาสามไว้ว่าปุเพวะสุมนาทานา ก่อนให้ทานก็มีจิตยินดีนะอันเป็นตัวส่วนปุพพเจตนา ถ้าทางจิตตังสัพปสาทเย ขณะที่เรากำลังให้ทานก็มีจิตเลื่อมใส อันเป็นตัวมุญจนะเจตนายินดีในการจำแนกแจกทานโอ้ยปลื้มอกปลื้มใจนะเราทำทาน ทัตตวาอัตตมโนโหติให้ทานไปแล้วใจก็บันเทิง คำว่าบันเทิงในที่นี้ก็หมายถึงว่าระลึกนึกถึงขึ้นมาที่ใดมันปลื้มอกปลื้มใจสบายอกสบายใจ อันเป็นส่วนอปรเจตนา เอสาปุญญสสัมปทาเนี่ยถ้าผู้ใด ให้ทานประกอบด้วยเจตนาทั้งสามการก่อนให้กำลังให้ให้แล้ว เมื่อระลึกนึกถึงขึ้นมาทีไรมันปลื้มอกปลื้มใจ นี่ก็เรียกว่าเป็นความบริบูรณ์แห่งทาน ว่าทานเราจะมีผลมากมีผลน้อยก็ดูที่เจตนาตั้งใจของเรานี่แหละ ถ้าเราให้ไปแล้วมันเกิดความปลื้มอกปลื้มใจระลึกนึกถึงทานกุศลที่ตนได้กระทำไป มันเกิดความสบายใจอันนี้เป็นจาคานุสตินะทำให้ใจเกิดความสงบ ญาติโยมบางคนถึงกับพูดเต็มปากเลยว่าถึงจะตายก็ไม่ได้เสียดายชีวิตนี่เขามั่นใจขนาดนั้นนะนี่เขาบอกว่ามันเป็นการกรองจิตข้อแรกทานน้ำใหม่นะบุญสำเร็จจากการให้ ให้แล้วเกิดความปลื้มใจคนให้ทานเนี่ย คนจะไปเกิดบนสวรรค์วิมานชั้นฟ้าเนี่ยก็ต้องอาศัยทานกุศล เป็นที่พึ่ง ให้ทานไปแล้วใจมันบันเทิงใจมันเบิกบาน ในบาลีท่านก็กล่าวไว้เหมือนกันว่าทานังสักคัสสะโสปานัง ทานกุศลเป็นบันไดไปสู่สวรรค์ คือคนจะไปเกิดบนสวรรค์วิมานชั้นฟ้าเนี่ยต้องอาศัยทานกุศลเป็นเครื่องดำเนินทางไป ถ้าคนไม่มีทานกุศลจะไปสู่ประตูสวรรค์วิมานชั้นฟ้าไม่ได้หรอก ทานนี้จึงชื่อว่าเป็นบันไดไปสู่สวรรค์ และคนที่จะไปเกิดในภพภูมิเบื้องหน้าคนให้ทาน จึงไปเกิดในตระกูลที่มีเงินมีทองนะ ไปเกิดเป็นเศรษฐีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอันนี้เป็น ผลบุญนะ การไปเกิดเป็นเศรษฐีนะไม่ใช่ตัวบุญ แต่เป็นผลของบุญที่เขากระทำมาดีแล้ว แต่เหตุให้เกิดบุญนะมันอยู่ที่ปัจจุบันในเหตุนี้ โยมไม่ต้องไปน้อยใจท้อใจว่าเรามันเกิดมาเป็นคนยากคนจนแม้มีน้อยเราก็ทำตามกำลังนะญาติโยมนะ อย่าท้อใจ มีโอกาสให้เราทำกันไปบุญภาวาสนาเนี่ยเรา แข่งกันไม่ได้นะแต่เราก็ต้องสร้างแก้ไขกันได้ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องบริจาคให้มากเหมือนคนรวยเขาเราจนเราก็บริจาคตามยากตามจน ถ้าเรามีเงินมีทองเราก็บริจาคตามกำลัง อันนี้เป็นเครื่องกรองจิตใจทำให้ใจของเราดีใจของเราจะได้ผ่องใส คนบริจาคทานคนใจบุญอยู่ในโลกใจไม่เป็นทุกข์ มันเหมือนคนเตรียมตัวก่อนจะออกจากบ้านไปเที่ยวจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ประเทศโน้นประเทศนี้ ถ้ามีเงินมีทองอยู่ในกระเป๋าแล้วมันไม่กังวล เพราะไปแล้วเขาก็ไปแบบคนสบายนี่เขาเรียกว่าการเดินทางในโลกนี้ก็ต้องอาศัยเสบียง คือปัจจัยสี่ แต่การเดินทางไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าเราก็ต้องอาศัยเสบียงคือบุญกุศลเช่นเดียวกันทานังปาเถยมุตตมัง ทานกุศลเป็นเสบียงกลางที่จะนำเราไปสู่สัมปรายภพ ไม่อดอยากไม่ยากไม่จนเกิดชาติหน้าเป็นเศรษฐีร่ำรวย คนที่เป็นเศรษฐีในชาตินี้มีความตระหนี่ถี่เหนียวใจคับแคบไม่ยินดีในการจำแนกแจกทานประเภทอย่างนี้ เขาเป็นคนจนนะแม้จะดูภายนอกเขาร่ำรวยเป็นเศรษฐี แต่จิตใจเขาจนความดีจิตใจคับแคบมีจิตใจตระหนี่โอ้ยเวลาเห็นพระเดินผ่านหน้าบ้าน ใจหายวาบว่าพระจะไม่เรี่ยไรจะมาแจกซองผ้าป่าซองกฐินซองดีกาอะไรหรือเปล่า ใจมันจนความดีเสียแล้ว เนี่ยคนประเภทอย่างนี้เขาเรียกว่า กินบุญเก่าแล้วก็ไม่สร้างบุญใหม่คนประเภทอย่างนี้ตายเกิดชาติหน้าท่านบอกว่าเป็นวิคาสาทา เป็นมนุษย์กินเดน ถือกระเบื้องขอทานถือกระจานขอข้าวอาศัยตามชายคาบ้านของคนอื่นพักหลับนอน เป็นคนยากคนจน ไม่ใช่ใครทำให้นะเขาทำเขาเอง ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ถ้าเขาไม่ขนขวายไม่แสวงหาในที่สุดเขาก็จะเป็นคนยากคนจนคือใจของเขามันจนความดีตั้งแต่ในภพนี้ ตายจากภพนี้ไปไม่ต้องไปถามหรอก เขาเป็นคนยากคนจนในภพภูมิต่อไป อันนี้เราจึงบอกว่าไม่น่าเป็นห่วงหรอกญาติโยมแม้เราจะจนในชาตินี้เอาชาติหน้าโยมนะตั้งใจทำความดีกัน ความดีมันไม่ได้มีแต่ทานศีลสมาธิปัญญาที่เราจะต้องบำเพ็ญกันมีมาก เรามีโอกาสเราก็ทำกันไป นะเพียรพยายามทำตามโอกาส อันนี้ทานเป็นเครื่องฟอกจิตเป็นหลักทางบุญ หลักทางบุญเครื่องฟอกจิตใจให้ใจเราดีข้อที่สองก็คือศีล ศีลคือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อยนะ รักษากายวาจาให้เรียบร้อย คือหมายความว่าไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยคำว่ารักษากายก็กายปกติก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดศีลกาเม ไม่พูดมุสาไม่เสพดื่มของมึนเมานั่น เขาเรียกว่ามีศีล ศีลเนี่ยเป็นเครื่องรักษากายวาจา ปกติ เขาเรียกว่าเป็นคนมีศีล คนมีศีล ก็เหมือนกับคนมีศีรษะศีละหรือศีรษะนะแปลว่าคนมีศีลก็คือคนมีหัว คนไม่มีศีลก็คือคนหัวขาดนะ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องบำเพ็ญเพียรกันศีลเกิดขึ้นที่เจตนาตั้งใจ ญาติโยมบางคนโอ้ยเราไม่มีโอกาสไปบำเพ็ญทานศีลภาวนา จริงๆอยู่บ้านเราก็รักษาศีลได้นะ มีเจตนาตั้งใจจะสมาทานสิกขาบทงดเว้นจะไม่ฆ่าสัตว์จะไม่ลักทรัพย์จะไม่ประพฤติผิดศีลกาเม จะไม่พูดมุสาจะไม่เสพดื่มของมึนเมา นั่นชื่อว่ามีเจตนาตั้งใจอยู่ในใจนั่นศีลเกิดขึ้นในใจของเราแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปอยู่วัด แต่ที่ไปอยู่วัดจุดประสงค์ไปเพื่อฟังธรรม เพื่อศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมตามโอกาส ศีลเนี่ยสูงกว่าทานนะ ทานนี้มันต่ำกว่าศีลเพราะทานฝากกันไปทำแทนกันได้แต่ศีลเนี่ยมันสูงกว่าทาน คำว่าสูงขนาดไหนฝากกันไปรักษาแทนกันไม่ได้ ทานเรายังฝากกันไปทำบุญได้นะแต่ศีลเนี่ยเราฝากไปรักษาแทนกันไม่ได้ ฉะนั้นศีลมันจึงสูงกว่าทาน แต่ภาวนาบุญนี่โยม ภาวนาบุญเป็นบุญติดตัวนะ สูงกว่าศีลอีก นี่อย่างเราฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยมันเป็นอุบายทำให้เกิดปัญญา การฟังเนี่ยมันเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิญาติโยมตั้งใจเปิดเครื่องรับฟัง ตั้งใจฟังฟังธรรมไปด้วยทำงานไปด้วย เดี๋ยวนี้พระเข้าถึงประชาชน ญาติโยมทำการทำงานไปแล้วก็ฟังไปด้วยได้บุญได้ความรู้การฟังเนี่ยมันเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิ สมาธิเปรียบเหมือนน้ำใสน้ำนิ่ง เมื่อน้ำมันนิ่ง ถ้าเราไปมองในน้ำมันก็จะมีเงาปรากฏ สมาธิที่เกิดขึ้นจากการฟังมันเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญานะท่านเรียกว่าสุตตามยปัญญา ความรู้มันสำเร็จจากการฟัง ฟังแล้วจึงเกิดความรู้ความเข้าใจความรู้เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาท่านเรียกว่าสุตตะมยปัญญาสุตตะแปลว่าฟังมยะแปลว่าความสำเร็จปัญญาแปลว่าความรู้ ความรู้มันสำเร็จจากการฟังไม่ใช่การฟังนี้เป็นตัวปัญญา การฟังนี้เป็นตัวเหตุให้เกิดปัญญา มันเหมือนกับกระจกเงานั่นแหละญาติโยม กระจกเงามันเป็นภาพสะท้อนทำให้มองเห็นเงาหน้าของเรา การฟังมันเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา เราจะรู้ว่าอะไรคือทานอะไรคือศีล อะไรคือสมาธิอะไรคือปัญญาเนี่ยต้องอาศัยการฟัง การฟังนี้การฟังเทศน์ฟังธรรมมันเป็นอุบายให้เกิดปัญญา แต่ฟังพระเจ้าพระสงฆ์สวดมนต์อันนั้นมันเป็นสมาธิ บางคนยังพูดอีกว่าฟังไม่รู้ไม่รู้จะฟังไปทำไมนี่แสดงว่าไม่รู้เรื่องจริงๆนะ การฟังบทสวดที่เป็นพุทธมนต์จะเป็นภาษาบาลีแม้ฟังไม่รู้ถ้าเราตั้งใจฟังเอาจิตน้อมไปในเสียงธรรมที่พระท่านสวดหรือญาติโยมสวดกัน มันก็เป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิขอให้เราเข้าใจ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้เรื่องแล้วก็เราก็ไปพูดทำลายสติทำลายปัญญาของคนอื่น มันจะเข้าลักษณะภาษาเหนือที่เขาพูดเป็นอู้คำเมืองว่า ท่านบอกว่าตุตาดีจูงศรัทธาตาบอดนะตุไปบ่ฮอดศรัทธาตาบอดจูงตุเจ้าตาดี <laughs> ว่างั้น ฟังก็ขำๆดีนะแต่มันก็มีคติธรรมเตือนจิตว่า ยามใดสมัยใดพระเจ้าพระสงฆ์มีหูตาสว่างท่านก็นำญาติโยมในทางที่ถูกตุตาดีจูงศรัทธาตาบอด บัดนี้พระเจ้าพระสงฆ์ไม่มีพื้นฐานความรู้ที่ดี ศรัทธาตุไปบ่ฮอดบัดนี้ หมายว่าพระเจ้าพระสงฆ์ไม่สามารถที่จะนำญาติโยมประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าใจเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาแล้วตุไปบ่ฮอดศรัทธาตาบอดก็ญาติโยมจูงตุเจ้าตาดีแหละตอนนี้ ญาติโยมก็จะเห็นวัดคนไม่เข้าเอาหลวงพ่อเอาหนังเข้าไหมเอาละครเข้าไหมนาน ในที่สุดวัดก็คนเข้ามากขยะมูลฝอยบางทีเปิดตลาดนัดในวัด ตลาดเปิดตลาดที่ไหนความสกปรกมันก็เกิดขึ้นตรงนั้นโอ้ยเจ้าอาวาสก็มีปัญหาปวดหัวแล้วตอนนี้ เวลาตลาดนัดเลิกกันแล้วพระเณรในวัดก็ต้องมาเป็น เด็กกวาดขยะลานวัดแล้วแทนญาติโยมนั่นแหละศรัทธาตุไปบ่ฮอดศรัทธาตาบอดจูงตุเจ้าตาดี ในที่สุดเราก็ไปแก้ปัญหาไม่มีที่สิ้นที่สุดเปิดตลาดนัดในวัดเวลาทางวัดจะเลิกจัดการ อ้าวต้องไปทะเลาะกับญาติโยมล่ะ ญาติโยมขายมานานบอกว่าถ้าจะขายก็เดินขบวนขับไล่เจ้าอาวาสแล้วตอนนี้ <laughs> วุ่นวายนะโยมนะ วุ่นวายจริงๆนี่แหละปัญหาล่ะ แต่เราอบรมทางด้านจิตใจไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวเรื่องเหล่านี้อันนี้เล่าให้ฟัง เรื่องภาวนาบุญเนี่ยเป็นบุญติดตัว พระพุทธเจ้าตรัส เรื่องของความสวัสดีของสัตว์ทั้งหลายอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของปีเก่าปีใหม่เกี่ยวกับฤดูกาล อันที่จริงแล้วฤดูกาลการเวลามันไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดีการเวลาก็ไม่ได้ทำให้คนเป็นคนชั่ว ปีเก่าก็ดีปีใหม่ก็ดีปีเก่าไม่ได้ทำให้คนดีปีใหม่ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนชั่ว หรือปีเก่าก็ไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดีปีใหม่ก็ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนดี แต่การกระทำต่างหากทำให้เราเป็นคนดีนะ ความดีหรือความสวัสดี สวัสดีปีใหม่ที่เขาว่ากัน ปีใหม่มันผ่านมากี่หนแล้วกินเหล้าขี้เหล้าเมายาอย่างไงมันก็เมาเหมือนเดิมนะ แสดงว่าคนเรามันไม่ทำดีมันจะดีขึ้นมาไม่ได้ แต่ถ้าเราช่วยกันทำดีรัฐบาลเขาประชาสัมพันธ์ไม่ให้เสพดื่มของมึนเมาในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อจะสร้างดี แล้วเราจะได้ดีคือความดีเกิดขึ้นมามันก็จะทำให้ไม่ รถคว่ำตายรถชนกันตายเนี่ย เพราะว่าไอ้รถชนกันเพราะความขับเมาไม้ประมาทกินเหล้าเมายากันได้ที่เสร็จก็ขับรถไปชนกันมันก็ตาย มันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย แต่รัฐบาลจะทำให้ดีเขาก็มีการประกาศโฆษณา ไม่ให้ขายเครื่องมึนเมาดีอนุโมทนาสาธุ เรื่องเหล้าเรื่องยาเรื่องบุหรี่เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย มันน่าจะพอถึงเทศกาลปีใหม่น่าจะจัดให้พ่อแม่ญาติพี่น้องจัดมารวมกันประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนะ จะได้เป็นประโยชน์โสติผล พระพุทธเจ้าตรัสความสวัสดีไว้4 ประการนานยตระโพชฌตปสา นานยตระอินทริยสังวรา นายตระสัพพฐานิสกขาโสถิงปัสสามิปานินัง ซึ่งแปลเป็นคำไทยว่า เราไม่มองเห็นความสวัสดีปีใหม่หรือความสวัสดีของสัตว์ทั้งหลายนอกจากความเป็นผู้มีความรู้ดี ความเป็นผู้มีความเพียร ความเป็นผู้ สำรวมอินทรีย์ความเป็นผู้ละทิ้งสิ่งทั้งปวง นี้เป็นความสวัสดีของสัตว์ทั้งหลายนี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะนี่ความสวัสดี ความสวัสดีก็คือความเจริญเจริญทางด้านจิตใจ บ้านเมืองจะร่มเย็นเป็นสุขก็เพราะว่าประชาชนคนในบ้านในเมืองตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรม ถ้าขี้เหล้าเมายาเข้าบ้านใดก็เดือดร้อนบ้านนั้นทะเลาะเบาะแว้งกันโอ้ยมากมายกัน นี่เราก็ต้องมองตามเหตุตามปัจจัย นะ อย่างข้อแรกนะว่านานยตระโพชฌะโพชฌะก็คือความรู้รู้หลักอะไรหลักอริยสัจธรรม4 ประการ รู้ทุกข์ร่างกายมันเป็นทุกข์จิตใจมันเป็นทุกข์คือร่างกายคือตัวรูปจิตใจเป็นตัวนาม มันเปลี่ยนแปลงอยู่ได้เพราะความเปลี่ยนแปลงเนี่ยรู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์ว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ก็เพราะอาศัยเหตุคือตัวสมุทัยนะมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วก็ยังรู้ต่อไปว่านิโรธะแปลว่ารู้ความดับทุกข์ ว่าความดับทุกข์มันจะเกิดขึ้นมาได้ต้องรู้ข้อปฏิบัติที่จะให้เข้าถึงความดับทุกข์ อย่างนี้เขาเรียกว่าพุทธะแปลว่ารู้หลักอริยสัจธรรม4 ประการว่ามันเป็นอย่างนั้น เป็นกฎธรรมดาของโลกสัตว์โลกเวียนว่ายตายเกิดก็คือรูปคือนามขันธ์ห้านี่แหละ มันเป็นไป นะ โพชฌะแปลว่าความรู้ข้อสองตปสาคือความเพียร ความเพียรความพยายามเนี่ย มันเป็นเหตุไปสู่ความสวัสดี หมายความว่าคนจะพ้นจากความทุกข์ก็ต้องอาศัยความเพียรนี่นะ เพียรพยายามดำเนินเดินตามข้อปฏิบัติอันเป็นส่วนองค์มรรคอันเป็นเหตุที่จะให้เข้าถึงความดับทุกข์ เรียกว่าทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเป็นทางดำเนินเดินไปสู่ความดับทุกข์ นะตัวทุกข์เป็นตัวผล มาจากสมุทัย ตัวนิโรธเป็นตัวความดับทุกข์มรรคคือข้อปฏิบัติที่จะให้เข้าถึงความดับทุกข์ดับทุกข์ไม่ใช่ไปดับตัวรูปตัวนามแต่มาดับตัวเหตุให้เกิดทุกข์นะ แต่เราก็ต้องอาศัยความเพียรคือตบะเนี่ย ตบะแปลว่าเผาบาป หรือ ทำความเพียรให้บาป เร่าร้อน จริงๆแล้วคนปฏิบัติธรรมเนี่ยเรียกว่าทำความเพียร ต้องต่อสู้กับกิเลส ต้องใช้ความเพียรความพยายามมากข้อที่สามการสำรวมอินทรีย์ การมีสตินั่นแหละชื่อว่าการสำรวมอินทรีย์จักขุนาสังวโรสาธุสาธุนะการสำรวมตาเป็นการดีตาเห็นรูปก็มีสติถ้าเรามีสติความยินดียินร้ายก็จะไม่เกิดขึ้น เมื่อเสียงมากระทบหูเรามีสติสำรวมทางหู ความยินดีความยินร้ายก็จะไม่เกิดขึ้นเสียงมันมีหน้าที่มากระทบหูกระทบแล้วมันก็ดับ เสียงใหม่กระทบแล้วดับไปเสียง ใหม่มากระทบอีกก็ดับไปอีกนั่นน่ะเสียงเก่ากระทบแล้วดับไปเสียงใหม่มากระทบอีกก็ดับไปอีก ปัญญาคือตัวสติที่ไปรู้ทันแล้วมันจะไปทำลายความยินดีไปทำลายความยินร้ายนี่เรียกว่าสำรวมอินทรีย์หูจมูกลิ้นกายแม้ทางใจก็เหมือนกัน และข้อสุดท้ายนายตระสัพพัทธนิสคา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงทั้งกายทั้งจิตทั้งรูปทั้งนามเนี่ย ทั้งรูปทั้งนามนี้เราต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวง จำต้องสลัดละทิ้งไม่มีใครที่จะเอาร่างกายไปสู่ปรโลกอย่าว่าแต่ร่างกายผ้าผ่อนท่อนสบายทักชิ้น เราจะนำติดตัวไปสู่สัมปรายภพก็เอาไปไม่ได้จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงยึดถืออะไรไม่ได้นะ เราอย่าไปพะวงอะไรให้มากว่าสังขารร่างกายเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความสวัสดี การศึกษาธรรมะนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะ ไปประพฤติปฏิบัติตามถ้าเราไม่เข้าใจโอ้เป็นปัญหามากนะสงสัยอยู่ ญาตมาจะถามญาติโยมว่าเอ๊ะบูชาดอกไม้ธูปเทียนมันเป็นบุญอะไร ญาติโยมก็จะสงสัยเอ๊ะมันก็เป็นบุญนั่นแหละ มันเป็นทานหรือเป็นศีลหรือเป็นสมาธิหรือเป็นปัญญา พอถามขึ้นมาเป็นปัญหาทุกทีโยมนะ ที่ว่าเป็นปัญหาก็คือมันตอบไม่ได้ เนี่ยคือตัวปัญหา การบูชาดอกไม้ธูปเทียนไม่ใช่ศีลล่ะนะไม่ใช่สมาธิล่ะไม่ใช่ปัญญาแน่นอน แต่ต้องเป็นทานกุศลถ้าไม่เอาไปตั้งไว้ในโต๊ะหมู่บูชาไม่เอาไปไว้ในหิ้งพระแล้ว บุญไม่เกิดนะ บุญมันเกิดขึ้นเพราะอาศัยการเอาไปจัดไปตั้งนะ เอาไปจัดไปตั้งไปให้ไปบูชาบุญมันจึงเกิดนี่ญาติโยม เพราะฉะนั้นเรื่องของปัญหาธรรมเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกนะ ถ้าเกิดว่าอ้าวบางคนบอกว่าเรื่องของสมาธิโอ้ยไปปฏิบัติแล้วนั่งไม่ได้นี่ พอเห็นปัญหาปุ๊บรู้เลยว่าถ้าบอกว่านั่งไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ เรื่องของสมาธิไม่ใช่ว่าเรื่องที่จะเอาให้ได้ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าสมาธิคืออะไร สมาธิก็คือความสงบทางด้านจิตใจนะ สมาธิคือความสงบทางด้านจิตใจอย่างอาตมาอยากจะยกตัวอย่างเช่นว่า อานาปานสติคือมีสติการกำหนดดูลมหายใจเข้า มีสติดูลมหายใจออก ลมหายใจเข้าหายใจออกไม่ใช่ตัวสมาธิ ลมหายใจเข้าหายใจออกนั้นมันเป็นตัวกรรมฐาน กรรมฐานแปลว่าอุบายที่จะทำใจของเราให้เกิดความสงบ พอจิตไปเพ่งลมหายใจ ใจของเราจึงเกิดความสงบสงบเวลาไหน และลมหายใจเข้าที่ไหนลมหายใจก็เข้าที่ปลายโพรงจมูก เราเอาสติไปกำหนดตั้งไว้ที่ปลายโพรงจมูกพอเอาสติไปกำหนดตั้งไว้ที่ปลายโพรงจมูกพอตั้งสติหายใจเข้ารู้ สติไประลึกเพ่งลมหายใจเข้าใจเลยจับอยู่ที่ลมหายใจเข้าใจในขณะนั้นจึงปล่อยวางอารมณ์รอบด้าน ใจของเราจึงเกิดความสงบคำว่าความสงบก็คือสภาวะจิตของเราในขณะที่หายใจเข้านะ จิตไปจับอยู่ที่ลมหายใจเข้าใจเลยปล่อยวางอารมณ์รอบด้าน ในขณะนั้นเขาเรียกว่าจิตมีอารมณ์เดียวคือมีลมหายใจเข้านั่นชื่อว่าเราเจริญสมาธิขณะหนึ่ง ชื่อว่าปฏิบัติได้แล้วขณะหนึ่งชื่อว่ากำหนดได้แล้วขณะหนึ่งชื่อว่าได้กำหนดรู้แล้วขณะหนึ่ง ก่อนที่จะผ่อนลมหายใจออกเราก็ตั้งสติจับไว้ที่ปลายโพรงจมูกก่อน แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกรู้ พอผ่อนลมหายใจออกรู้จิตก็เลยจับนิ่ง อยู่กับลมหายใจออก ใจจึงเกิดความสงบในเวลาผ่อนลมหายใจออกก็เป็นสมาธิอีกขณะหนึ่ง เชื่อว่าเราปฏิบัติได้แล้วขณะหนึ่งชื่อว่าได้กำหนดรู้แล้วขณะหนึ่งเห็นไหม เนี่ยคำว่าเรื่องของสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการนั่ง แต่เป็นเรื่องของการอบรมจิตการเพ่งให้จิตของเราเกิดความสงบ เมื่อจิตของเราเกิดความสงบสมาธิมันจึงเกิด แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราจึงบอกว่าโอ้ไปนั่งไม่ได้นี่บางคนยังมาพูดว่า มาวันนี้นั่งปฏิบัติไม่ได้เลยคำว่านั่งปฏิบัติไม่ได้หมายว่านั่งไม่ได้นานนั่นเองนะก็เลยเป็นข้อสงสัยที่เราจะต้องพูดต้องคุยกันเหลือช่วงท้ายรายการใน